สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะประภา289นำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้5ตะโกนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ5ตะโกโทยกดอกลายโฮลนะคะ มีชายครุยแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ขนาด60เซนคูณ2เมตรนะคะ ท่านใดสนใจนะคะวันนี้ลดพิเศษนะคะ ผืนละ 1,400 บาทนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผ้าคลุมไหล่สวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าคลุมไหล่อีกสีหนึ่งนะคะคล้ายๆกันนะคะ แบบนี้นะคะเป็น5ตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะขนาด60เซนคูณ2เมตรเหมือนกันค่ะ ราคา 1,400 บาทนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ลายเกล็ดเต่า ผ้า5ตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะมีหน้านางชายครุยแบบนี้ผ้าเชิงบนล่างนะคะผืนนี้ผืนใหญ่นะคะ2เมตรนิดๆนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะถ้าใดสนใจทักมานะคะผืนละพิเศษ 3,300 บาทนะคะวันนี้ ลดเยอะนะคะ 3,300 บาทค่ะ ผืนต่อไปนะคะ5ตะโกโทยกดอกเป็นยกดอกแบบใหม่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ลายแปลกนะคะ ยกดอกแปลกมากค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ เชิงบนล่างลายนี้ก็สวยนะคะสวยเด่น ลายคมชัดมากค่ะ ผืนนี้ลายคมมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,300 บาท วันนี้ลดพิเศษนะคะ 3,300 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ยกดอกเป็นแบบนี้นะคะ ผืนต่อไปนะคะ นกยูงค่ะ นกยูงเขียว 5 ตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทย มีหน้านางชายครุยนะคะ มีหน้านางชายครุย นกยูงเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ นกยูงค่ะ ลายมงคลนะคะ ลายมงคลอีกผืนหนึ่งนะคะ ผ้าผืนนี้พิเศษมากค่ะ มังกรคาบแก้วค่ะ 5 ตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยทอสอดริมบนล่างค่ะ ผืนนี้ทอสอดริมบนล่างนะคะ ผืนนี้ผ้าสวยมากนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ 3,500 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ ทอสดริมบนล่างเม็ดมะยมไม่ค่อยมีนะคะ เนื้อผ้าสวย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสดริมบนล่างค่ะ ผืนต่อไปนะคะ โทนหวานค่ะ 5 ตะกอโทยกดอกนะคะ สีหวานหวานนะคะ แบบนี้ 5 ตะกอโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ 3,400 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ลายสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ5ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุย ลายคมชัดสวยแบบนี้นะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมานะคะ ผืนละ 3,400 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ สีหวานๆทักมานะคะ สนใจผ้าไหมทักมาค่ะ เราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะ สนใจผ้าไหม แอดไลน์เบอร์นี้มาคุยกันได้นะคะ ผ้าไหมสวยๆ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ